สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนการดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ อวตารเวียดนามกันนะครับ มีคนขอมานะครับ ก็หลายคนอยู่แล้วกัน ทักมาทางเอ่อ Facebook ก็มีนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ทาง YouTube ก็มีนะครับ ใต้คลิปผม ก็อยากจะให้น้องๆนะครับ สังเกตนิดนึงนะครับ ใต้คลิปผมจะบอกย้ำเสมอนะครับ รายละเอียดข้อมูลต่างๆนะครับ ให้คุณเลื่อนลงมานะครับ หลังจากดูคลิปผมจบแล้วหรือไม่ดูก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ มาที่แสดงเพิ่มเติมครับ แล้วก็มาที่ เอ่อส่วนนี้นะครับเนี่ยผมให้ลิงก์แล้วนะครับ แล้วก็บอกวิธีการแก้เป็นภาษาไทยนะครับ เนี่ยบอกครบหมดเลยนะครับ แล้วก็การเอ่อ Facebook การติดต่อผมอะไรประมาณนี้เป็นต้น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเอ่อคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะประมาณนี้เป็นต้นนะครับ <laughs> โปรโมทนิดนึง โอเค กลับมากันต่อนะครับ ก็ ให้ทำการเข้าเว็บนี้ไปนะครับ อาจจะโหลดช้านิดนึงนะเพราะว่าเป็นเซิร์ฟนอกนะครับ เข้ามาถึงหน้านี้ใช่ไหมจะเห็นปุ่มนี้ไหมคลิกเข้าไปครับ มันเป็นปุ่มหน้าดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ ผมจะรีบๆพูดแล้วก็รีบๆทำนะครับ ตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยกัน ผมรีบไปทำงานจริงๆ โอเค อ่ามีน้องบางคนถามนะว่าพี่ทำงานแล้วพี่บอกว่าพี่ยุ่ง แล้วทำไมพี่ถึงอัพคลิปได้ พี่โกหกผมหรือเปล่า ไม่ได้โกหกอะไรครับ ผมส่วนทำงานก็คือทำงานอัพคลิปก็คืออัพคลิปก็คือว่าผมทำงานไปผมก็ปล่อยให้มันในเนี่ยเอออัพโหลดวิดีโอไปให้ทุกคนได้ดูกันไม่ดีหรอครับ เออเห็นแบบว่าเรียกร้องกันมาจังเลยเมื่อไหร่พี่จะอัพคลิปเมื่อไหร่จะคลิปเป็นปัจจุบันอะไรประมาณนี้ ก็ทำตามที่อยากให้ผมทำแล้ว ที่คุณอยากให้ผมทำอ่ะผมก็ทำให้แล้วนี่เรียกร้องอะไรอีกอ่ะเออจริงป่ะผมส่วนก็ทำงานไปเดี๋ยวเออส่วนทางนี้อัพคลิปก็คืออัพคลิปก็ขอให้แยกแยะตรงนี้ ให้ออกด้วยนะครับโอเคกลับมาต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าดาวน์โหลด patch นะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับมาสนใจหน้านี้นะครับ ให้เลือกอันไหนอันนึงนะผมจะเลือกอันบนแล้วกันเพราะว่ามันกดปุ๊บแล้วมันจะดาวน์โหลดเลยนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็เป็น Google Drive ต้องมาดาวน์โหลดอีกขั้นตอนหนึ่งโอเค ก็ขอทำการคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง ไอ ดี เอ็ม ขึ้นมานะว่ามันเป็นโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะครับผมได้ทำการดาวน์โหลดแล้วผมไม่โหลดอีกนะครับปิดไป คราวนี้มาถึงการสมัครสมาชิกนะครับ ก็เลื่อนขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มแดงๆนะครับ สังเกตให้ดีๆนะครับนี่นะครับ คลิกเข้าไปครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันอาจจะช้านิดนึงครับ การเปลี่ยนหน้าแต่ละหน้านะ เพราะว่ามันเออเป็นของเซิร์ฟนอกนะครับ ค่าเน็ตมันไม่เท่ากันนะครับ รอแป๊บนึง นานแท้พี่เชโป ไม่ได้ทำสอนนานนะเนี่ยจริงๆ ก็มีคนเขาขอมาก็เลยมาทำให้นะครับ แต่พูดถึงนะตาม YouTube นี่ผมไปหาดูนะ คนสอนเยอะนะเว้ย การติดตั้งเซิร์ฟนอกอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ แต่ทำไมถึงไม่ดูกันทำไมต้องอยากให้ผมสอนด้วย ผมไม่อยากจะทำอะไรซ้ำๆซากๆนะเว้ยแต่คือคุณขอมาผมก็จัดให้อ่ะอ่ะอย่างเช่นสเต็ป สโลแกนผมเหมือนเดิมอ่ะอ่ะขอมาผมก็จัดให้แค่นั้นแหละเออถึงมันจะมีซ้ำๆกับคนอื่นนะก็ไม่เป็นไรอ่ะ โอ้ยคลิกผิดกลับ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 เออกลับทันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าการเข้าสู่ระบบ เราไม่ต้องการเข้าเราต้องการที่สมัครก็มาที่คลิกตรงนี้นะครับนี่ รอแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงไอ พอดีว่าช่วงนี้เจ็บคอเหมือนจะไม่สบายนะครับ โอเค เลื่อนลงมานะครับ ใจเย็นๆนะครับ รอมันโหลดแป๊บนึง ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าการสมัครสมาชิกหรือลงทะเบียนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ ดี คุณก็ใส่ ไอ ดี ไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น password นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมลนะครับ ส่วนตรงนี้ให้ใช้เมลที่ถูกต้องนะสำหรับใครที่แบบว่าจะสมัครนะครับ เกมนี้ เพราะว่าเวลาคุณเล่นเซิร์ฟนี้ประมาณได้ สองสาม อาทิตย์แล้วไหม แล้วคุณจะกลับมาเล่นอีก คุณลืม password คุณก็ต้องใช้ ไอ ดี กับอีเมลเนี่ยเพื่อทำการเออไปยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของ ไอ ดี นี้นะ มันจะส่งไปทางเมล แล้วมันจะ reset pass ให้คุณตั้ง pass ใหม่แค่นั้นแหละจบนะครับ โอเคสำหรับใครที่สมัครเสร็จแล้วนะ ให้กดตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วใช่ไหมก็มาที่ตัวเกมเลยครับ โอ้โห ไม่อยากให้ดูหน้าเดสก์ท็อปเลย โคตรรกเลยนะครับ โอเค ปิดไป ก็เป็นไฟล์เยอะแยะไม่ต้องไปสนใจนะ มาสนใจที่ไฟล์นี้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกแตกไฟล์ไปนะครับ ส่วนตรงนี้มันเป็นโปรแกรม WinRAR นะครับ ก็ไปหาดาวน์โหลดกันได้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีแหละ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีจะไม่สามารถแตกไฟล์อย่างอื่นได้เว้ย เออ ตามนั้นเลยนะครับ ก็เข้ามาที่นี่นะครับ โฟลเดอร์เลยเข้ามา จะเห็นไฟล์อะไรไม่รู้เยอะแยะนะ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ก็ให้คุณทำการดาวน์โหลดตรงนี้ก่อน กด กดตรงนี้ก่อน เปิดเกมก่อนนะครับ อันดับแรก ไม่ใช่ ไม่ใช่ดาวน์โหลด มันก็จะดาวน์โหลดไฟล์ขึ้นมาเพิ่มเติมนะ แล้วคุณปิด ปิดไปนะครับ หรือไม่ต้องทำตามผมก็ได้ ก็มาที่หน้านี้เลยนะครับ เนี่ย มาที่ตรงนี้เลยนะ ไฟล์นี้คลิกเข้าไปครับ ตอนแรกมันเป็น หกสิบหก อยู่ใช่ไหม มันจะเป็นของเวียดนามนะครับ เดี๋ยวผมค่อยดู นี่ครับ มันจะเป็นของเวียดนามนะ ปิดไปนะครับ ผมอาจจะทำเร็วนิดนึงครับ พอดีใช้คีย์ลัดนะครับ ก็ให้ปรับตรงนี้เป็น ห้าสิบสี่ นะครับ ถ้าเกิดใครกลัวผิดพลาดอะไรไปก็ copy ไฟล์ไว้นะครับ backup ไว้เอาไว้หน้าเดสก์ท็อปแค่นั้นเองครับ แต่คิดว่าไม่น่ามีผิดพลาดอะไรหรอก เพราะว่าผมทำให้ดูขนาดนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ copy เหมือนกัน <laughs> โอเค กดปิดไปครับ จากนั้นครับ ก็เข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วก็ให้นำใส่ ไอ ดี แล้วก็ password ไปนะ ผมก็จะใส่ของผมนะ คุณก็ใส่ของคุณไปนะครับ แล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ ตอนแรกมันจะไม่เข้ามาถึงหน้านี้นะครับ มันจะให้ดาวน์โหลด patch ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากให้ดาวน์โหลดตรงนี้ก็ไปดาวน์โหลดหน้าเว็บมันก็ได้นะครับเนี่ย ตอนที่ผมสอนครั้งแรกอะ คันจมูกอะสงสัยไม่สบายแน่เลย อากาศมันแปรปรวนนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ โอ้ย เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา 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 ผมใจร้อน <laughs> รีบครับ ต้องรีบไปทำงานนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวนอนเช้าแน่นอนครับ คืนนี้ นี่ครับ จะเป็นไฟล์ patch นะครับ ก็ดาวน์โหลดมาแล้วมาติดตั้งแค่นั้นนะครับ เวลาคุณเข้ามาคุณไม่ต้องมาเจอหน้าดาวน์โหลด patch อะไรประมาณนี้เป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่คนเขาเล่นกันเยอะที่สุดนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นคนที่เล่นกันน้อยนะ เพราะว่ามันก็เขียน ยู เอ็น อี ดับเบิลยู นะครับใหม่นะครับ ผมก็จะเข้าเซิร์ฟนี้แหละ <laughs> โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นั่นไง มีเสียงข้อความมาแล้วนะครับ โอเค อ่า ปรากฏว่าเล่นได้อะไรได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะว่าจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรนะครับ มีข้อความมาอีกแล้ว <laughs> แจ้งเตือนบ่อยจังวะ เนี่ยปิดไปนะครับ เออ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันนานเกินไปแล้วนะ อ่า ถ้าเกิดกดไปมันคงจะค้างแล้วจริงๆ อ่าโอเคครับ เข้ามาสู่หน้าล็อบบี้นะครับ ก็ปรากฏว่าสามารถเล่นได้อะไรได้นะครับ แล้วก็โข่งนี่ผมขอบอกเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณ เออโข่งอ่ะผมว่าผมโข่งกาโวแต่ก่อนผมโข่งเล่นประจำกาโวกาโวนะ โข่งปุ๊บ คนเวียดนามจะเห็นว่าเป็นภาษาอันนี้นะ เป็นภาษาต่างด้าวนะ มันจะเป็นลูกศรเออสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นคนไทยกันเองนะครับ แล้วแก้ไฟล์อย่างที่ผมแก้ไปเมื่อกี้นะ ก็จะเห็นว่ากาโวกาโว ถ้าเกิดไม่ได้แก้ใช้ของเวียดนามอยู่ก็จะเห็นเป็นภาษาต่างด้าว เช่นเคยนะครับ หวังว่าจะไม่ หวังว่าจะไม่เข้าใจตรงไหนนะ เอ้ย หวังว่าจะเข้าใจนะครับ เออ ส่วนตรงที่ผมบอกนะครับ ผมเริ่มมึนนะกับการพูดของผมเนี่ย เริ่มรวนแล้วนะการพูด <laughs> โอเค รับรางวัลก่อนนะครับ แจกโคตรเยอะเลยแม่ง ผมนี่รวยเลยนะครับ เซิร์ฟจริงแม่งน่าจะแจกแบบนี้ ถ้าเกิดแม่งโอนตังได้ไปเซิร์ฟไทยแม่งก็จะดีนะเว้ย <laughs> จริงๆ เออ เอ้า ยังรับ เอ้า กดรับแล้วไม่ใช่เหรอวะ เวลาออนไลน์ไม่ถึง เอ้า ถึงแล้วนี่ มันรับไม่ได้วะ ช่างแม่งนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะที่สนใจการที่จะมาเล่นเซิร์ฟนอก ขอร้องนะครับ เล่นเซิร์ฟนอกได้นะครับ แต่ขอร้องให้กลับมาเล่นเซิร์ฟไทยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมหาห้องไม่ค่อยจะเจอนะครับ เออ เจอแต่ยศสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ช่วยช่วยกลับมาเล่นกันเซิร์ฟไทยด้วยนะครับ อนุรักษ์เซิร์ฟไทยเข้าไว้นะ เซิร์ฟนอกก็เล่นได้นะ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ขอให้กลับมาด้วยนะครับ โอเคครับ คำพูดวาจาใดผมไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ